ครับจากคลิปวิดีโอนะครับ อี พี หนึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับก็คือ เราก็จะมาทำนะครับในส่วนของ แผ่น พี ซี บี นะครับหรือว่าแผ่นทองแดงนะครับ โดยนะครับจาก ในคลิปแรกนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของ แหล่งจ่ายไฟเข้านะครับโดยมีการเพิ่มสวิตช์ on off นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีการเพิ่ม แอล อี ดี แสดงสถานะการแสดงผล การทำงานของวงจรนะครับว่ามีไฟเข้าหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะมีการปรับเปลี่ยนสวิตช์รีเซ็ตนะครับให้ มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เมื่อเราได้ดังนี้นะครับก็ทำการสร้างเป็นแผ่น พี ซี บี นะครับได้ออกมา หน้าตาดังนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของ จุดต่อ buzzer แล้วก็ มีในส่วนของจุดต่อ buzzer นะครับ จุดต่อสวิตช์รีเซ็ตจุดต่อสวิตช์ on off นะครับจุดต่อแบตเตอรี่จุดต่อ แอล อี ดี on off นะครับซึ่ง เราสามารถนะครับดูเป็น สาม ดี ได้นะครับ โดยนะครับก็จะทำจุดต่ออย่างนี้เลยนะครับก็สามารถเอานะครับสายไฟนะมาต่อใช้งานได้เลยนะครับเป็น ชุดเลยนะครับ อันนี้คือเป็นชุดต้นแบบนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือนำนะครับลายทองแดงที่ได้ออกแบบแล้วเนี่ยนะครับมาปริ้นออกมาใส่กระดาษโฟโต้นะครับทำการตัดนะครับในส่วนของแผ่นทองแดงนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นำนะครับในส่วนของ เอ่อกระดาษโฟโต้นะครับที่เราปริ้นมาแล้วเนี่ย แปะเข้าไปกับแผ่นทองแดงที่เราตัดมานะครับ แล้วก็ห่อให้เป็นดังรูปนี้เลยนะครับแล้วก็จะทำการรีดนะครับในส่วนของ แผ่นทองแดงนะครับรีดจนกว่าสีดำนะครับจะไปติดที่แผ่นทองแดงนะครับสีดำจากกระดาษ ก็ทำการรีดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทำการรีดนะครับจน สีนะครับติดดีแล้วนะครับก็ จะทำการนะครับ แกะออกมานะครับ ซึ่งแกะออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี ลายนะครับบางส่วนที่ขาดหรือว่า ไม่สวยนะครับอาจจะทำให้วงจรมีปัญหาแล้วก็จะทำการ ใช้นะครับปากกาเคมีนะครับในการ วาดลายนะครับในส่วนที่ขาด เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ทำให้ ลายนะครับมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ก็นะครับ เริ่มจากเทน้ำยากัดปริ้นนะครับ ลงไปใน กระปุกนะครับ แล้วก็จะนำนะครับในแผ่นทองแดงนะครับ ที่เราได้รีดแล้วก็เขียนลายที่ชัดเจนแล้วนะครับ ลงไป ในกระปุกนี้นะครับ แล้วก็ ทำการนะครับเขย่านะครับ เพื่อกลัดปริ้นนะครับ ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ และก็ให้เหลือลายทองแดงที่เราต้องการนั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ทำการเจาะรูนะครับ
อย่ามือสั่นเลยเบา
อืม อ่า ล้มไปด้านหน้า อืม นี่มองเห็นปะ
เห็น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 
โอเค แล้วก็กด ล้มไปด้าน ขวา นี่ ขวา กดอันนี้หยุด แล้วก็ ไม่ต้องอธิบายเยอะ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด <laughs> ถ้ากดตรงนี้ อันนี้ก็จะดับ แต่ถ้าอันนี้เปิดปิด อืม นี้ จากนั้นนะครับก็ทำการประกอบนะครับ วงจรเข้าไปในกล่องพลาสติกสีขาวนะครับ เพื่อให้ดูเรียบร้อยนะครับ